สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับนี่เป็นคลิปประจำเดือนกรกฎาคม 2566 ถามว่าเรื่องราวสตอรี่ยังเหมือนเดิมในเดือนพฤษภาคมและในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมายังต่อยอดและมาอยู่ในเดือนกรกฎาคมนี้ไม่ว่าจะในเรื่องของบุตรหลานไม่ว่าจะในเรื่องของอารมณ์ของ ชาวราศีกันย์นะครับแล้วก็ในเรื่องของคำพูดของชาวราศีกันย์ก็คงยังต้องระมัดระวังเอาไว้อยู่รวมไปถึงนะครับหลายๆคนที่กำลังจะมองไปในเรื่องของ ทิศทางในมิติต่างๆนะครับความสมหวังหรือปัญหาต่างๆนะครับเชื่อว่าหมอดูหลายๆสำนักนะครับจะกล่าวอ้างว่าชาวราศีกันย์นะครับเป็นชาวราศีหนึ่งที่ศัตรูใดๆไม่สามารถทำอะไรชาวราศีกันย์ได้ก็คงต้องบอกว่า โดยปกติมันควรจะเป็นอย่างนั้นนะฮะโดยปกติมันควรจะเป็นอย่างนั้นแต่ซ้อมไม่คิดว่าชาวราศีกันย์เนี่ยจะรอดนะ ฉะนั้นในเรื่องของค่าเก่าเมียรักเนี่ยขอฝากเตือนไว้นิดนึงนะครับว่าในเรื่องของค่าเก่าเมียรักอาจจะเป็นเหตุและเป็นผลที่เป็นกังวลใจนะครับกับชาวราศีกันย์อยู่ค่อนข้างมากนะครับและหลายๆคนนะครับ ไปไว้เนื้อเชื่อใจบริวารมากจนเกินไปหรือบริวารนั้นทำงานของเราให้เกิดความเสียหายโดยเจตนาก็ดีโดยไม่เจตนาก็ได้ ก็ภาวนานะครับว่าเขาจะไม่เจตนาแต่ถ้าเขาเจตนาขึ้นมาเขาก็อาจจะทุจริตเขาอาจจะคดโกงเขาอาจจะยักยอกหรือแม้แต่จะทำให้เราเกิดเรื่องเกิดราวก็เป็นไปได้ ถามว่าเป็นห่วงเป็นใยในเรื่องของ สุขภาพหรือปัญหาใดๆของชาวราศีกันย์ไหมนะครับก็คงต้องบอกว่าเฮ้ยดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวแห่งการรักษาพยาบาลนะครับดาวแห่งปัญญาดาวแห่งสุภเคราะห์นะครับอยู่ในทุตสถานนะครับฉะนั้นก็คงอาจจะเป็นกังวลใจและอยากให้ชาวราศีกันย์นั้นดูแลสุขภาพตัวเองเยอะๆออกกำลังกายบ้างอะไรบ้างนะครับ และที่สำคัญนะครับในเดือนนี้นะครับในเดือนนี้ ชาวราศีกันย์จะมีไอเดียครับ นะจะมีไอเดียผุดขึ้นมาแบบโอ้โหแบบ นึกได้กลางดึกอ่ะนึกได้กลางดึกรีบมาจดเลคเชอร์เลยยิ่งดีนะฮะนะครับเผื่อกันลืมนะเผื่อผุดไอเดียในเรื่องของการค้าการขายผุดไอเดียในเรื่องของการงานผุดไอเดียในเรื่องของการเรียนผุดไอเดียบางประการที่มันปิ๊งขึ้นมาในหัวสมองนะครับเช่นอาจารย์สั่งงานมาปุ๊บคิดไม่ออกมาตั้งเป็นเดือนนะฮะพอเดือนนี้มาสมองมันโลดแล่นซะอย่างนั้นแต่ความโลดแล่นนั้นมันจะไปอยู่ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนะฉะนั้นขอยกยอดนะครับว่าสมองใดๆจะแล่นก็น่าจะเป็นในเดือน ต่อไปก็คือในเดือน สิงหาคมมากกว่า ฉะนั้นในเดือนกรกฎาคมนี้ในเรื่องของความคิดในเรื่องของไอเดียจะบังเกิดขึ้นแต่อาจจะเป็นในช่วงปลายเดือนฉะนั้นก็คงต้องบอกว่าเอ้ยชาวราศีกันย์นะครับก็ถ้าผุดไอเดียอะไรดีๆก็จดเอาไว้นิดนึงก็น่าจะเป็นผลดีกับดวงชะตา หลายๆคนมีกลิ่นไอของ sixth sense นะครับหลายๆคนมีกลิ่นไอของ sixth sense ก็ยินดีด้วยอ่ะไปดูในเรื่องเงินเรื่องทองกันนิดนึงนะครับกับชาวราศีกันย์ ต้องบอกว่าดาวมันไม่มีกำลังเลยแล้วยังไปทำมุมกับดาวบาปเคราะห์อีกฉะนั้นเชื่อว่าชาวราศีกันย์เป็นชาวราศีหนึ่งที่ต้องค้าขายอย่างฝืดเคืองนะครับและหาเงินอย่างยากลำบากในยุคภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้นะฮะซอเห็นแต่ โซเชียลลงใน TikTok ใน Facebook ในอะไรก็ตามนะครับโอ้ตลาดว่างตลาดเงียบนะฮะค้าขายไม่ได้วันนี้ขายก๋วยเตี๋ยวได้ไม่กี่ชามหาเงินได้ไม่กี่ตังค์นะครับก็เห็นใจนะครับชาวราศีกันย์ก็คงไม่รอดนะครับ นะฮะแถมชาวราศีกันย์นั้นยังมีกลิ่นไอของการใช้จ่ายเงินหรือมีเหตุอันจำเป็นบางประการในการใช้จ่ายเงินก็ดีหรืออำเภอใจนะตรงนี้กลัวนิดนึงนะครับว่าชาวราศีกันย์ จะมีความอำเภอใจในการใช้จ่ายเงินอยู่มากพอสมควรฉะนั้นตรงนี้นะครับถ้าชาวราศีกันย์ท่านใดนะครับไม่ควบคุมกิเลสในจิตใจตนก็จะตกเป็นเหยื่อได้ง่ายๆโดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนนะปลายเดือนซ้อบอกเลยนะฮะว่าชาวราศีกันย์เนี่ย มีโอกาสนะครับที่จะใช้จ่ายเงินที่รุนแรงขึ้นไปอีกนะฮะต้นเดือนว่ามีรายจ่ายแล้วปลายเดือนยังมีรายจ่ายที่รุนแรงเข้าไปอีกฉะนั้นถ้าคุณบริหารจัดการเงินทองไม่ดีนะครับในเดือนกรกฎาคมบอกได้เลยว่าชักหน้าไม่ถึงหลังการที่จะต้องเป็นหนี้เป็นสินการต้องไปกู้หนี้ยืมสินมันมีโอกาสจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์ค่อนข้างมากนะครับพอไปดูในเรื่องของการงานนะครับชาวราศีกันย์ก็คงต้องบอกว่า มุมและองศามันดีไปเกือบตลอดทั้งเดือนเกือบตลอดทั้งเดือนนะครับไปมุมที่เสียหายจริงๆมันไปอยู่ในช่วงปลายเดือนทั้งที่ว่ามีกำลังนะทั้งที่ว่ามีกำลัง ฉะนั้นในเรื่องของการงานก็สอดคล้องกับในเรื่องการเงินนะครับก็คือมันไม่ได้โดดเด่น นะมันไม่ได้โดดเด่นนะครับฉะนั้นในเรื่องของการงานของชาวราศีกันย์ในเดือนกรกฎาคมนี้ ซอไม่ได้เห็นดวงดาวดวงหนึ่งดวงใดให้คุณกับชาวราศีกันย์อย่างโดดเด่น ฉะนั้นชาวราศีกันย์นะครับก็คงต้องบอกว่าทำงานแบบมีสติทำงานแบบมีความอดทนทำงานแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะต้องใช้ความพยายามมากหน่อยนะครับสำหรับมนุษย์เงินเดือนนะครับก็คงอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็เช้าชามเย็นชามพอให้มันผ่านพ้นเดือนนี้ไปก่อนนะครับ ส่วน มนุษย์แม่ค้าพ่อขายต่างๆนี่ตรงนี้จะเป็นปัญหาใหญ่หน่อยนะครับเพราะว่ามัน ตลาดมันเงียบนะฮะคนมันเพิ่งเปิดเทอมนะฮะหลายๆคนนะครับยังต้องควักเงินทองไปให้ลูกเรียนหนังสือและที่สำคัญกว่านั้น ที่ออกคลิป YouTube มาเนี่ยซ้อเห็นแต่ข่าวยึดรถนะ ยึดรถยึดบ้าน ซ้อเป็นกังวลเลยว่าชาวราศีกันก็ที่เป็นพ่อค้าแม่ขายนะครับก็จะเจอปัญหาคล้ายๆกันนะครับในเรื่องของ การทำมาหากินนะครับฉะนั้นในเรื่องของการงานชาวราศีกันถึงจะมีกำลังในช่วงปลายเดือนนะ แต่ซ้อกลับไม่ได้เห็นอะไรที่เป็น คุณกับดวงชะตากับชาวราศีกันโดยแท้จริง นะครับซ้อไปมองต้องขอยกยอดไปในเดือนสิงหาคมไปเลยอะนะฮะเดือนกรกฎาคมนี้ทำใจเย็นๆทำใจร่มๆนะฮะไม่ว่าจะการเรียนการศึกษาหรือแม้แต่เรื่องของการงานใดๆนะครับก็คงต้องมีสตินะครับอดทนนะครับผ่านพ้นเดือนนี้ไปให้ได้เสียก่อนทั้งที่รายจ่ายก็บานเบิกนะครับอารมณ์ก็ขุ่นมัวนะครับฉะนั้นก็คงต้องดูแลตัวเองส่วนในเรื่องของความรักความใคร่นะครับก็คงต้องขอบอกว่าดาวปัตตนิอยู่ในทุกสถานเกาะเกี่ยวกับดาวบาปเคราะห์และยังมีดาวบาปเคราะห์โยงหน้าเบียนหน้าแก่ชะตาตนรวมไปถึงมีดาวโยงหลังแก่ชะตาตนในดาวปัตตนิอีก ในตรงส่วนนี้ ซ้อกับมองนะครับว่าในเรื่องของความรักของชาวราศีกันมันเป็นอะไรที่ซับซ้อน มันเป็นอะไรที่วุ่นวาย มันเป็นอะไรที่ยากแก่การประคับประคองในเรื่องของความรัก หลายๆคนอาจจะต้อง move on กันไปเลยหลายๆคนอาจจะต้องตัดสินใจที่จะจบความสัมพันธ์ลงหลายๆคนความสัมพันธ์นั้นดูคลุมเครือนะครับหลายๆคนความสัมพันธ์ในปี66เนี่ย เฮ้ยสรุปฉันเป็นแฟนฉันเป็นเบอร์1หรือฉันเป็นเบอร์2เบอร์3นะฮะฉะนั้นในเรื่องของความรักมันดูวุ่นวาย ฉะนั้นในเดือนกรกฎาคมนี้ซอก็ยังไม่ได้เห็นดวงดาวดวงหนึ่งดวงใดนะฮะที่ให้คุณในเรื่องของความรักเลย ต้องบอกอย่างนี้นิดหนึ่งนะครับฉะนั้นชาวราศีกันในเดือนกรกฎาคมต้องทำใจเย็นๆล่มๆนะครับตัดสินใจอยู่บน ความมีสตินะครับนะไม่ใช่ใช้อารมณ์นะครับขอให้โชคดี